รู้หรือไม่ การฟอกเลือดแม้จะช่วยขจัดของเสีย แต่กลับพาเอาสารอาหารดีๆ ออกจากร่างกายไปด้วย โดยเฉพาะโปรตีน รวมถึงวิตามินที่ละลายในน้ำ ได้แก่วิตามินซี วิตามิน บี หนึ่ง และวิตามิน บี สอง โดยปกติแล้ว โปรตีนจะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย หากไม่ได้รับสารอาหารเพียงพอ โดยเฉพาะโปรตีน ผู้ป่วยฟอกเลือดอาจเกิดภาวะทุพโภชนาการ ซึ่งส่งผลให้เหนื่อยง่าย อ่อนแรง และเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้มากขึ้นครับ ผู้ป่วยฟอกเลือดควรได้รับโปรตีนอย่างเพียงพอ โดยเลือกโปรตีนคุณภาพดีอย่างโปรตีนจากเนื้อสัตว์ เช่น เนื้อไก่ เนื้อปลา รวมถึงไข่ขาว หรือเมนูง่ายๆ อย่างต้มจืดผักกาดขาวไก่สับ ก็น่าทานเลยทีเดียวครับผม หากรู้สึกว่าขาดสารอาหาร แนะนำให้พยายามทานอาหารให้หลากหลายมากขึ้นก่อนอันดับแรก หากยังไม่เพียงพอแนะนำปรึกษาแพทย์ หรือเภสัชกร ก่อนซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเสมอ เพื่อให้ปลอดภัยและเหมาะกับผู้ป่วยที่สุด อย่าลืมนะครับ โปรตีนพอเท่ากับร่างกายแข็งแรง และอย่าลืมปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนเสริมอาหารนะครับ